สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ ดวงสัปดาห์นี้นะคะ วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เทพพระอังคารนะคะ เหมือนเดิมนะคะ การงาน การเงินและความรักนะคะ การงานขึ้นไพ่พระพิฆเนศเลย การงานสำเร็จดีมาก สำเร็จดั่งปาฏิหาริย์นะคะ คุณจะมีคนที่ผลักดันหนุนนำนะคะ ดูซิเนี่ยไพ่พญาครุฑกับนางกากีไพ่บินนะคะ คือเหมือนแบบน่าจะมีผู้ใหญ่เห็นผลงาน ชื่นชอบผลงานหรือชื่นชอบความเก่งของคุณนะคะ แล้วเขาจะให้ความเมตตานะคะ อืม คือเหมือนแบบสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ย กุมารทองเป็นไพ่ของคนที่มีเมตตามหานิยม ผู้ใหญ่ให้ความรักความเอ็นดูนะคะ ไพ่ใบที่สองพระพิฆเนศราชาโชค ความสำเร็จดังปาฏิหาริย์ ว้าว คือแบบดีมากนะคะ พญาครุฑกับนางกากีนะคะ เป็นไพ่ที่แบบได้อบอุ้มอุ้มชูนะคะ ว้าว การงานดีมาก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราชการ การค้าขายนะคะ เกี่ยวกับอะไรที่แบบ เอ่อ อาหารขนมนะคะ จะดีมากนะคะ มีคนแบบชื่นชอบในผลงานของคุณ หรือแม้แต่ใครที่อยู่ในวงการบันเทิง หรือทำอะไรที่แบบออกสื่อนะคะ วงการบันเทิง คือคนเป็นที่ชื่นชอบนะคะ ของใครหลายๆคนน่ะ คือแบบ โอ้โห ชื่นชอบ รักเอ็นดูคุณมากนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ย คนที่เกิดวันอังคาร การงานคุณดีมากนะคะ การงานปังมากในสัปดาห์นี้นะคะ ใครที่รองานอยู่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนี่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้นะคะ หรือเอ่อมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ มีเกณฑ์เดินทางด้วยเนาะ ในการในหน้าที่การงานนะคะ คือเอ่อด้วยความที่มีไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย ในบางคนก็มีเหมือนกันว่า เฮ้ย อยากจะย้ายงาน อยากจะเปลี่ยนงาน หรืออยากมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจจะยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงในทางไหน หรือยังไม่ได้มองหางานนะคะ เออ สัปดาห์นี้เนี่ย เอ่อ ก็มองได้นะคะ อืม หรือจะมีใครที่หยิบยื่นหน้าที่การงานมาให้คุณก็เป็นไปได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ว้าว การงานสำเร็จดีดั่งปาฏิหาริย์ บางอย่างเนี่ย คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่างานนั้นจะสำเร็จจะปังขึ้นมานะคะ การงานดีมาก ย้ำอีกครั้งนะคะ การงานดีเวอร์เลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนการเงิน โอ้โห การเงินนี่ก็ดีอีกนะคะ พระแม่โพธิ์ศพนะคะ โชคลาภในทุกด้านนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยว มีเกณฑ์เกี่ยวกับ เอ่อ อสังหาริมทรัพย์ไปในทิศทางที่ดีมาก ใครอยากซื้อบ้าน ใครอยากขายบ้าน คุณจะได้ เอ่อ ได้มาและได้ราคาดีด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ โอ้โห เก่งมาก โชคดีมาก โชคลาภเงินทองในทุกด้านนะ มีคนที่ ช่วยเหลือดูแลทางด้านการเงินคุณด้วยนะคะ และคุณก็เป็นคนที่แบบเห็นค่าของเงิน เก็บเงินเก่งด้วยนะ เออ คือแบบ สัปดาห์นี้เนี่ยจะเก็บเงินได้เป็นกอบกำนะคะ แถมมีคนช่วยเหลือทางด้านการเงินด้วย โชคดีสุดๆเลย โอ้โห คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดทางด้านการเงินหรืออสังหาริมทรัพย์นี่จะไปได้สวยนะคะ ใครที่อยากเพิ่มความสวย ใครอยากทำศัลยกรรมใดอาทิตย์นี้ สัปดาห์นี้นะคะ ทำได้แล้วจะโชคดีได้ถูกใจอย่างที่คาดหวังนะคะ อืม นะคะ โหดีมาก หรือถ้าคุณมีเกณฑ์เนี่ย เสียเงินก็จะเสียเงินก้อนใหญ่เหมือนกัน แต่ได้มาซึ่งทรัพย์สิน เอ่อ อสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือเสียเงินไปกับการแบบดูแลตัวเอง การท่องเที่ยว ซึ่งจะมีความสุขมากอ่ะ อืม แล้วก็มีแต่โชคลาภเงินทองที่จะไหลมาเข้ามาหาคุณในสัปดาห์นี้นะคะ โชคดีสุดๆเลย อ้าว รอรับนะคะ โชคดีโชคลาภทางเงินทองในสัปดาห์นี้เลยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักเนี่ย ได้ไพ่นางสีดากามเทพ พระนางสุพรรณมัจฉา โอ้โห คุณ คือคุณรักความโสดมากนะ สัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันอังคาร คนโสดก่อนเลย คุณเป็นคนโสดนะ โสดสนิทจริงๆนะ สัปดาห์นี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอใครบางคน หรือมีคน ยื่นมือเข้ามาช่วย หรือ คือเป็นกามเทพอะ จะมีคนเป็นกามเทพสื่อรักให้คุณในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้ามีคนเข้ามาหรือใครแนะนำใครให้รู้จักนะคะ มันจะเป็นความรักขึ้นมาได้ หรือ ต่างคนต่างแบบติดตาต้องใจ กามเทพแผงสอน ความรักที่รู้สึกว่าเฮ้ยผูกพัน หรือเคยเจอคนคนนี้มาก่อน หรือเป็นคนที่ รู้จักอยู่แล้วก็เป็นได้นะ อ่า สัปดาห์นี้ความรักดีนะคะ แต่คุณเองนั่นแหละจะเลือกหรือเปล่านะคะ เขาจะมาเติมเต็ม ในชีวิตคุณได้นะ ให้คุณมองให้คุณ เอ่อ พิจารณานะคะ เพราะจริงๆคุณก็เป็นคนที่รักความโสดหรือโสดมานานนะคะ เออ นะ ถึงเวลาแห่งการปลูกต้นรักนะคะ กามเทพแผงสอนนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนคนคน ส่วนคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่สัปดาห์นี้นะคะ ใครที่รอลูกอยู่นะคะ นั่งรออยู่คิดอยู่แบบโอ้ยอยากได้ลูกเหลือเกินสัปดาห์นี้นี่มีเกณฑ์นะคะ ที่จะมาแล้วมาแบบโอ้โหแฝดเลยทีเดียวนะ รอรับนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะคะ แล้วมาแบบมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกแฝด ค่อนข้างสูงมากนะคะ ในสัปดาห์นี้จัดเลยจัดเลย ทำเลยนะคะ ความรักความอบอุ่นของครอบครัวนะคะ ใครรอบุตรนะคะ มีเกณฑ์นะคะ อืม ก็นะ มีเกณฑ์ที่จะได้ท่องเที่ยวด้วยกัน มีเกณฑ์มีความสุขด้วยกันนะคะ แต่ว่ามันก็มีเกณฑ์นะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะคะ คุณก็อยากจะแบบโหอยากอยู่คนเดียวเหมือนกัน อืม ในบางคนเนี่ยก็มีหลายคนที่คนที่มีคู่นะคะ อยากจะอยู่คนเดียว อยากปลีกวิเวก เออ มีความคิดนี้เหมือนกันนะคะ อืม เพราะฉะนั้นก็ทำอะไรก็ให้นึกถึงคนที่รัก นึกถึงครอบครัวเป็นหลักเนาะ สำหรับคนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ อ่า ก็ประมาณนี้ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ